กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดังบงลังบงลัง
สวัสดีครับ ฝนกำลังตกมานี่ เมือง ฝนกำลังตก นี่พา ไปเก็บเห็ดปวกอะ มีสายสืบรายงานว่า เห็ดปลวกออกเห็ดปลวกออก ไปครับไปครับโอ้ฝนก็มา เห็ดปลวกออก เห็ดปลวกออกในสวนยางนี่ สวนยาง นี่สวนยาง เบิ่ง นะครับพี่น้อง วันนี้พามาชม เห็ดปลวกเห็ดปลวก นะพี่น้อง เห็ดปลวกเห็ดปลวก โอ้ยเห็นบ่
นี่
โอ้นี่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  เห็ดปลวกเห็ดปลวกนี่นี่นี่โอ้ แน่นแน่น เห็ดปลวกในสวนยาง โอ้ บาติโถ หลายหลาย พูน โอ้ อืมบาติโถ ปาด โอ้ หลายพูนนะเอาเบิ่งเอา โอ้ พูน โอ้ ดินใหม่ดินตาถมใหม่ อาติโถ หลายพี่น้องโอ้พูนเอา เดี๋ยวสูงภาพมุมสูงหน่อย เอาเก็บบัวทันมันละฝนก็จะมา เอา หลายครับคุณ คุณเอา อืม
เห็ดปวกน้อย
พวกหน่อย อืม
ปวกน้อยเปล่าวะ
อืมนะ เก็บคุณคุณมา
มาเรื่อยๆนี่บ่
ดินตาถมไหมวะดิน
นู่นนะ
เออพูด เอาเป็นแถว
คุณหน่วยเจ๊เงี้ยอยู่บ่
อืม อืมขุดเอา ขุดเอา
มันดอกเล็กนะ
ไว้มันมีอีเถียวอย่างนั้นนี่น้อยๆ
บ่ล่าไว้บ่ ไก่มันก็มากินกันบ่
เป็นไงกัน
มาแล้วมาแล้ว ตัวป่วนมาแล้วตัวป่วน
งาน ตัวปวนนะ
มาแล้วโอ้ นี่สาวสวยกำลังเก็บครับ
ลงมาถึง ดูว่าเอา
อืมเอา
ดาวอย่ามาใกล้นะ
ตัวนี้มันมาสวยหรือไม่หยังเอา
มันอันนั้น มันออกอัน
ดอกน้อยเอาเลยบ่ยะ
ฮะดอกน้อยเอาเลยดอกน้อยน้อยแล้วแต่จะเอาเอาไว้มืออื่นขึ้นมาเอา
เอาโหลดแล้วมันจะ จำได้แล้วหน่อยนี่ เอามันช่วยย้ายมึง เก็บเอา ดินตาถมใหม่มันเป็นดินปวกวันนี้ อืม
จากพอดีไหม
อืม
อ้าขันตาบ่มานี่บ่ได้เขียนเนี่ย
อืม โอ้ยหายแล้วโน้ตบุ๊กบอย โอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวเก็บ อ๋อ
โอ้ มันดอกไม่ใหญ่ดอกเล็ก
อืม หน่อยงามๆนี่แหละ
ดอกน้อย
อืมเอา นี่เป็นดินทรายนะ
นี่ใหม่บ่เนี่ย
เหมาะอยู่ แบกขึ้นมาเบิ่งนี่ ลงเบิ่งโอ้
ค่ะ
โอ้
อันนี้เอาเอา
โหขนาด เอาไปล่างเลย เก็บเหมาะ
อันนี้ก็ ตัวน้อยๆจะเก็บไว้ที่อื่น
อืม
ไม่ใหญ่
โอ้
ยังมีเลยบ่จ้ะ มันมักดินใหม่บ่
อันนี้เห็ดแล้วนะ
นี่เหรอโอ้ กำลังแตกเนาะ อืม อืม เดี๋ยวจะเข้า <laughs> ตาบุมา โอ้ได้เหลียวมาทั้งนี้เลย โอ้ อีหลี
อันนี้เอา
อืม อืม
อื
อืม
ม
เห็ดดอกบาน อืม อืม ตุ่มๆหน่อย
บ่ใหญ่เนาะ
ดอกเล็ก
อืม ไหลอยู่ ถึงถัง เออ เห็ดออกเห็ดออก
ไป
ชีวิตว่ะ
เห็ดออก
เก็บเห็ดสวนยาง
ไปฝังไว้บ้าน ตีนขามัน
เชื่อมันนะบ่เนี่ย
เออ
อืม
ฝังไว้
ขูด ขูดตีนมันครับ มันก็เข้าไปล่าง แต่เราก็บวบนะมันกำลังพอดีนะ เรา ดีกิน บ้านก็มี อืม ขูดเอาหัวเสือไปทิ้งไว้
คนฝังรอบ
อืม
มันบ่ไหลหนี
หัวเสือ
เสีย
หัวเสือเห็ด
ไม่ได้อยู่ที่ดอกมันไม่ใช่หรอ
อืม
ต้องอยู่ที่ดอกนะ
ได้หมดอ่ะ
ดอกเล็กๆ
มาแล้วเราไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้ไป ตายนะคะ
ครับอืม
ตาเอ้ยตา ตา
ใส่หม้อก่อน
ไปเคลียร์ไก่ให้สักก้อนเนี่ย
พริกหมักพริก ใส่เห็ดลงไป
ว่ะ เอาเขาเนี่ยบอกให้เจอเลย เออ เราอัดมันโลด
เดือดแล้วเดือดแล้วโอ้
สุกตัวก่อนเห็ดนะ เห็ดมันสุกมันเบียเด้เห็ดหยังคือกันแหละ
ใส่เข้าไปผักอีตูบะนี่ จบขั้นตอน โควิดบ่นอ หอมมาแล้ว
จบแล้ว
อ๋อ น้ำปลาร้าปรุง น้ำปลา ปรุง
กินข้าวเด้อ
แกงสำเร็จแล้วนี่ เอาบรรยากาศมาฝาก เมฆฝน หน้านา ฝนกำลังสิโยดลงฟ้าหุ่น ฝน เมฆฝน ฝนกำลังสิลง ตามๆเห็นเห็นเลยพี่น้อง ชัดๆเลย โอ้ว้าว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ